การแข่งขันเทนนิสอาชีพหญิง WTA ทัวร์รายการ ดับเบิ้ลยู ที เอ ชิคาโก ที่ชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เอิร์ธ เพียงธาร ผลิพืช นักเทนนิสหญิงมือหนึ่งของไทย และเอริ โฮซูมิ จากญี่ปุ่น ลงแข่งขันรอบชิงชนะเลิศประเภทหญิงคู่ พบกับโมนา บาร์เทล จากเยอรมนี และเซียะ หยูเซียะ จากไต้หวัน ซึ่งเป็นน้องสาวของเซียะ ยูเหวย มืออันดับสองของโลกในประเภทคู่ ผลการแข่งขันนะครับ ปรากฏว่าคู่ของเพียงธารนะครับกับโอซูมินะครับ สามารถเอาชนะคู่ของโมนาบาเทลและเซียหยูเซียไปได้ สองต่อศูนย์ เซตนะครับ ด้วยสกอร์ เจ็ดต่อห้า และ หกต่อสาม นะครับ ทำให้คู่ของเพียงธารนะครับคว้าแชมป์ประเภทหญิงคู่มาครองได้สำเร็จ ได้รับเงินรางวัลร่วมกัน ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท พร้อมคะแนนสะสมอันดับโลกประเภทคู่ หนึ่งร้อยหกสิบ คะแนน ซึ่งถือเป็นแชมป์ WTA ครั้งที่สองของเพียงธารนะครับ แชมป์ WTA ครั้งแรกของเพียงธารนะครับ ได้มาจากรายการ ทอโร่เทนนิสโอเพ่นนะครับ ที่คองคอร์ดสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาครับผม ก็ขอให้เพียงธารนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ได้แชมป์เยอะๆนะครับผม เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย